สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักมื้อนี้ก็สิมาผัด หรือว่าคั่วใส่บวบ ใส่เห็ด ใส่หอม ใส่หมูสับ คั่วตามมีตามเกิดพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดนะคะ เห็ดขอนขาวพี่น้องเสียดายมัน ก็เลยจะมาทำตามมีตามเกิด เขาเอิ้นคั่วตามมีตามเกิด ใส่หมูสับ ใส่บวบเนาะ แล้วก็ใส่หอม แล้วก็โขลกพริกโขลกกระเทียมไป เราไปทำกันนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันหมูค่ะ หอมน้ำมันหมูจะหอมนะคะเพื่อนๆ เวลาทำกับข้าว หอมมากค่ะ เครื่องเคียง ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ มากน้อยไม่ตายตัวค่ะ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน น้ำมันหอย 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เห็ดลงนะคะ เอาหอมลงค่ะ หอมกับบวบ พอเราก็มาคั่วใส่กัน คั่วตะพึดตะพือเนี่ยเลยพี่น้อง ใส่ทั้งบวบ บวบอยู่สวนเจ้าของปลูกไว้ กินบ่เบิด กินบ่ทัน เสียดาย เก็บมากองไว้ก็มาคั่วใส่กัน เลยกลายเป็นคั่วตะพึดตะพือค่ะพี่น้อง แต่อร่อยนะคะ ลองทำ ใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกช้อนโต๊ะนะคะ เป็น 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย 2 อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำนะคะ ไม่ยาก คั่วตะพึดตะพือนี่พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ก็มีเห็ดขอนขาว มีหัวหอมเนาะ มีบวบค่ะ คั่วตะพึดตะพือนี่แซ่บปานหยัง อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำคั่วตะพึดตะพือ ของมันมีแล้วก็บ่ค่อยกิน เบื่อจักสิเฮ็ดหยังพี่น้อง ก็เลยมาคั่วตะพึดตะพือ แซ่บค่ะ อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆ ค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ